เรื่องวุ่นๆในหน่วยเลือกตั้งยังไม่จบนะเมื่อวานนี้อย่างที่คุณเกณฑ์บอกไปนะคะว่ามันก็มีจริงอ่ะกรณีที่คนถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะถูกจับส่งตำรวจเลยนะคะชายอายุ ยี่สิบแปด ปี ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งจับกุมตัวได้หลังก่อเหตุใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลโพงามและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพงามบริเวณคูหาในหน่วยเลือกตั้งที่บ้านหนองไม้เอกหมู่ที่ สิบห้า ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีก่อนที่ชายคนนี้จะถูกคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ประจันตคามเพื่อสอบปากคำเนื่องจากว่าคือเป็นการนำภาพไปให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งเข้าข่ายเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะผู้ต้องหาให้การว่าแค่ถ่ายเล่นๆและทีนี้จากการตรวจอ้าวเจอสารเสพติดในร่างกายด้วยพนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหากระทำผิดพรบการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นก่อนคุมตัวไว้ดำเนินคดีกันต่อไปค่ะและแน่นอนพอเจอเรื่องของสารเสพติดก็ต้องมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ